ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งกบหน่อยอายุสองเดือนก็กลัวครับพี่น้องครับ มีหอดปลาดุกหน้าพี่น้องครับมีหอดปลาไหลมีปลาคอครับ อันนี้จะเป็นบ่อร่วมเพิ่งล่างบ่อครับพี่น้องล่างบ่อเสร็จแล้วก็ว่าสิเติมน้ำมาฝน ถล่มมาก่อนครับ ฝน ที่ว่าผ้าใบนุ่นๆขึ้นมาครับน้ำน้ำเข้าไป ใต้กระชังบกนะผมจะเปิดน้ำใส่ให้เขาอยู่ ครับ ช่องนี้เปลี่ยนจากจักรีอินแก้วแฮชแท็กสองครับมาเป็นแพรวพราวฟาร์มเกษตรผสมผสานนะครับพี่น้อง วันนี้วันศุกร์ที่ยี่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ก็นี่ก็ได้พอดีได้มือถือจากเครื่องนี้จากลูกสาวขึ้นมาครับพี่น้องก็เลย เปลี่ยนชื่อช่อง YouTube เฮาครับมาลงเป็น เป็นช่องเป็นช่องแพรวพราวเกษตรผสมผสานครับแพรวพราวฟาร์มเกษตรผสมผสาน นี่มีหอยเชอรี่สีทองครับพี่น้อง ทองอีหลีครับนี่ เก็บมาจากไหหน้า เดี๋ยวผมเอาปลาไหลหน่อยปล่อยปล่อยก่อนครับมันนี้เอาปลาบางท่านเอาปลาไหล เอาปลาไหลออกเพราะว่ากบเขาสวบครับ ปลาไหลหกตัวเจ็ดตัวหรืออยู่สามตัวพี่น้อง น้องก็ได้มาน้องก็บ่ค่อยดีปานใดครับก็ตุยไปสี่ตัว เดี๋ยวเอาปลาไหลหน่อยลงปล่อยปล่อยก่อน ไปลูกไป เป็นแม่พันธุ์ลูกเด้อนี่ขึ้นมา นี่พี่พอกบพี่นกให้ ลูกปลาไหลมากครับ เลี้ยงในบ่อร่วมก่อน ตอนนี้ฟ้าแพรวพราวฟาร์มเกษตรผสมผสานนี่ เฮ็ด มาแล้วสองเดือนก็อีกสี่มื้อครับพี่น้องเริ่ม เริ่มมาเร่งเริ่มเฮ็ดมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดเฮา เริ่มต้นโดยกระมัง ลังพลาสติกสามใบครับกุ้งฝอยหาโต หอยขมโลนึงพี่น้องสองเดือนผ่านไปผ่านมากะมีกระชังบกแล้วทั้งหมดแปดกระชังครับ มีบ่อ เป็นบ่อผาเขียวฝาฟ้าเขาเนี่ยอีกสองบ่อครับพี่น้อง ผมว่ามีบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดเลี้ยง หอยนี่ทั้งหมดสิบบ่อเลยครับ พูดได้ โค้งหลังคาผมก็เฮ็ดขึ้นเรื่อยๆเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละ ฝนก็ตกทุกมือทุกมือพี่น้องเละเทะครับ บางครั้งก็ตกต้นถ่วมถ่วมเบิด ถ่วมพักถ่วมเนี่ย นี่ครับนี่ก็เมื่อวานยังมาแรงเฮ็ด แล้วอีกโค้งหนึ่งครับล่องบประมาณ ซื้อกระช่างมา อ่ะเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งรวมๆกันเด้อว่ามีอย่างแน่ครับ อันบ่อนี่มีเป็นลูกออดครับ ลูกออดกับลูกกบ บางหันฝนกับถล่มมาพี่น้องเอ้ยครับเฮ็ดยากลำบากช่วงหน้าฝน นี่ครับลูกกบ ลูกกบลูกออด โอ้ตายก็มีตายก็กัดถ้าเป็นธรรมดาครับพี่น้องเพราะว่าเขากัดกันครับตายอีหลียอมรับเลย เป็นเรื่องธรรมดาครับ เอาอุตส่าห์เอาอัน แป้นให้เขาอันให้ลูกกบ ได้อยู่ครับกับลูกออที่กำลังจะเป็นลูกกบให้ได้อยู่ครับสุดท้ายก็กัดกันคือเก่าครับ อันนี้กระชังบกขนาดสองเมตรคูณสองเมตรนะครับพี่น้อง สองเมตรคูณสองเมตรมีอยู่ สองอันครับ สองคูณสามมีอยู่หกอัน แล้วนี่ก็บอบอกบพอพันแม่พันกับบอเขียดกับ ขนาดสองคูณสามครับ อันนี้จะเป็นปลาข้อน้อยครับพี่น้อง ปลาข้อน้อยที่ว่าผมสอนเขามาแต่เขาเป็นลูกคอกครับบ่อน้อยเดี๋ยวได้พี่น้องซ้ำนี่ก้อยได้อนะครับนี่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 บ่อย น้อง ซอยซออยู่นี่ครับ ผมมายืนอยู่ตำแหน่งตำแหน่งนี่แสดงว่า เขาก็คิดว่าผมจะเอาอาหารมาให้เขาครับนี่เขามา มาเออาดมาซ้อกันอยู่นี่แหละครับนี่นี่นี่ ซ้ำนี่ก้อยแล้วพี่น้องเอ้ยครับซ้ำนี่ก้อยแล้วเลี้ยงมาเดือนก็กลัว ไปสอนปลาลูกคอกมาจากสาครับ อันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์ ครับพ่อพันธุ์เห็ดง่ายๆครับพี่น้อง เห็ดง่ายๆก่อน นี่มีตะข่ายกั้นกลางระหว่างพ่อครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับแล้วก็มีกระมัง ดีเสริมกระมังอีกจักใบอยู่ครับ นี่มีพ่อพันธุ์ละสิบหกตัวครับพี่น้อง อ่าสแลมเนี่ยผมเอาเอาไว้อย่างสี่ก่อนพี่น้องครับเอาไว้อย่างสี่ก่อน เพราะว่าสแลมตัวยาวก็สิสุดพุ่นพอดีครับผมจะซื้อสแลมมาอีกอันหนึงอยู่แต่ว่าลองงบประมาณครับพี่น้อง ก็เลยเอามาใส่ให้พ่อพันธุ์ก่อน นี่อันจะเป็นแม่พันธุ์ครับ แม่พันธุ์แม่พันธุ์กับสิบเอ็ดตัว แม่พันธุ์ตัวนี้คือคือเป็น ตรงไอ้นั่นตรงที่เบงไข่เขาก็เป็นสีนะพี่น้องเนาะสีไข่ใดป่ะเนาะคุณแม่เอ้ย แม่พันธุ์ทั้งหมดสิบเอ็ดแม่ครับ พี่น้องเบิ้ง ข่าวๆกันเดี๋ยวผมจะมาทายเทละบอให้เบิ้ง นี่จะเป็นบ่อเขียดอีหมูพี่น้อง มีกระมังสองอันครับ ดื้อกระมังอันนึง เลยเอาบ่อพลาสติกลงครับสุดท้ายก็น้ำท่วมคือเก่า ก็เลยยังยังยังไม่สามารถขุด ขุดกระมังที่สองใส่ครับตัวนี้บ่อก่อน อันนี้น้ำท่วมตลอดครับพี่น้อง มีทั้งเขียดอีโม่ครับที่เป็นเขียดในแล้วเขียดวัยรุ่นครับเขียดน้อยแล้วก็มีทั้งลูกออดเขียดครับพี่น้อง ตายอยู่เห็นด้วยเลียนแบบธรรมชาติครับพี่น้องบ่อเขียดหญ้าเขาเกิดกันเองครับ นี่มีบักฮุง ผักกุนตู ผักกุนตูเหลือต้นเดียว บักฮุงกำลังแตกยอดไหมครับ นี่ยังมาขึ้นมาส่งมาเขียนเต็มเลยครับนี่ นี่นี่นี่ดูดูดูหน้ามันนี่ ขีดิโม เกล็ดคุณโมเกล็ดคุณโม เอามาเบิ้งฟังนี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิ ลงรายละเอียดให้พี่น้องเบิ้งว่าแต่ละแต่ละบอแต่ละบอมีอะไรเป็นอะไรเนี่ย ให้ดูคร่าวๆไปก่อนครับ ครั้งแรกว่าสิบ่ได้เฮ็ดโค้ง โค้งข้างบนขนาดนี้พี่น้องเพราะพอดีวันที่ห้ากันยาที่ผ่านมาครับทั้งฝนทั้งลมถล่มพี่น้อง ผมก็เอาสแลมตอกไว้กับทึ่งก็ซื้อครับแต่ตะกอนเนี่ยยังบ่มีเอ็นค้านอย่างทึ่งเลย ทั้งฝนทั้งลมถล่มมานี่ พูดง่ายว่าถ้ามีทั้งถ้ามีแค่สแลมมีแค่หลักครับแล้วก็มีแค่กระชังบกในกระชังบกบ่มีน้ำนี่ปลิวเบิดแท้ๆครับ มื้อนั้นลมแรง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 มาก แรงจนเสาครับพี่น้องเสาสองเสาเนี่ยอยู่ข้างหากันครับ หัวเสาเนี่ยแทบจะแทบจะทิ่มกันนี่แหละ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออเขาต้องเฮ็ดให้มันมาตรฐานจังหน่อยเฮ็ดดีๆจังหน่อย เลยมาเป็นอย่างที่พี่น้องเห็นนี่นะครับ นี่แหละลองงบประมาณในการ ซื้อสแลม งบประมาณกับเบิดแล้วพี่น้องครับเบิดไปนี่ก็สองหมื่นกว่าแล้วครับพี่น้องครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆเบิดไปสองหมื่นกว่าแล้ว บ่อนี่ผมย้าย ย้ายออกมาจากบ่อกบที่ว่าไทย อ่าคลิปแรกไอ้ท้ายที่แรกเลยพี่น้อง อันนี้จะมีปลาเข็งหน้าครับ ปลากระเดิดหน้ากับปลาสลิดครับพี่น้องครับ มีผักบุ้งมีเนแดงครับมีหอยขมหอยเชอรี่ นี่พวกนั้นปลาเข็ง ปลาเข็งปลาเข็งหน้าเขาจะแท้ครับพี่น้อง <coughs> ขออภัยเลยครับ จับมากกับมาไว้ทั้งสี่แหละ บางตัวก็แข็งแรงครับบางตัวก็อ่อนแอ รอดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยครับจากนั้นก็จะมีลูกปลาเข็ง เนาะลูกปลาสลิดลูกปลากระเดิดแล้วครับ แต่ปลาหนึ่งที่อยากเลี้ยงแห้งแห้งกับปลา ปลาซิวก็ยังหาบ่ได้ครับยังหาพันธุ์บ่ได้อยู่ มาเบิ่งนี่ต่ออันนี้เป็นลูกออดชุดที่สามครับผมถ่ายน้ำ หลังจากถ่ายน้ำฝนทะเลฝนถล่มมาอีก อาจจะมีลูกออดทั้งลูกออดลูกกบครับมีหอยขมหอยเชอรี่มีผักบุ้งมีแหนแดงครับ เริ่มถ่ายน้ำแล้วล่ะ ตัวนี้คือคือฝนล่ะครับฝนนี่ตกถล่ม เป็นงานลำบากอยู่อันนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ชุดนาครับ สิมีโพตัวผู้ เบื้องแล้วว่าน่าว่าน่าจะมีตัวผู้พี่น้องน่าจะมีแค่ตัวแม่ครับ นี่ก็ถ่ายน้ำได้ครึ่งเดียว นะอุตส่าห์ปลดไอ้ ปลดไอ้ เสาฝุ่นไอ้นี่เขาอันนี้ก็ ปลดเสือกมองเสาฟังฝุ่นออกครับทุกถ่ายน้ำก็ดัน ดันออกได้แค่นี้เอง ตอนนี้ผมจะลงไปตักเองนะครับ ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องครับ ในพันปีหน้าอ่ะมาเบิ่งทางนี้ โอ้ยเละเทะจักหน่อยพี่น้องเอ้ยครับ อันนี้ก็ สิถ่ายน้ำนะครับฝนก็ถล่มให้เก่า อันนี้ลูกออดชุดที่สี่ครับพี่น้องครับ น้ำสีเขียวจักหน่อยครับ หรือว่าชุดนี้ชุดวันที่สิบห้ากันยายนครับพี่น้องครับ ที่แรกว่าสิบ่ได้ใจตุ้มๆต่อมๆเนาะถ้าสิบ่ได้แต่เอาไปมากก็ได้อยู่ครับพี่น้อง เพราะวันที่นี่มาแรงวันที่สิบสี่ลงผสมครับวันที่สิบห้าเนี่ยฝนตกครึ่งมือ แต่ใครอยู่ช่วงบ่ายๆเขาเปิดให้ครับว่าสั้นก็ลูกออดเขาบ่ได้ฟักหรอกครับ อันนี้ก็ยังทายน้ำบ่ได้อันนี้ก็จะเป็นปลาหมอชุมพรครับ อยู่นี่ก็สองร้อยตัว น้ำสีดำจังน้อยพี่น้องครับเด้อขออภัยด้วยครับ ผมก็ผมอยู่ผู้เดียวเนาะผมก็ค่อยค่อยๆทายไปครับ ค่อยๆทายน้ำบอกค่อยๆเฮ็ดงานไป เฮ็ดงานไปสักพักกับฝนตกอีกแล้ว นี่ก็หัวจะฝนเศร้าตกครับก็เลยออกมาถ่ายวิดีโอพี่น้องเบิ่ง ปลาหมอชุมพรกินดุครับพี่น้อง นี่มาเช้าผมให้อาหารปลาดุกด้วยครับนี่มาแรงผมให้เนื้อแดงครับพี่น้องเบิ่ง กับย้ำย้ำมื้อเที่ยงกับย้ำมาแรงผมจะให้เนื้อแดงครับเนื้อแดงนี่เนื้อแดงผมให้เป็นถ้วยใหญ่ๆเลยเนี่ยครับเกือบเกือบเบิดละ เขากินนี่เนื้อแดงดีมากอ่ะ ดีมากๆเลยครับ แล้วเบิ่งตัวหุ่นปลาไหลใหญ่ ปลาไหลใหญ่สองตัวครับ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีกระชังครับค่อยๆซื้อมา ค่อยๆนี่ตังซื้อกระชังก็สิเลี้ยงกระชังละชนิดแหละครับพี่น้องนี่นี่ปลาข้อน้อยครับนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ มีสองตัวครับ ตัวนึงครับปลาคอตัวนึง เป็นปลาดุกหน้า เป็นปลาดุกปลาดุกหน้าอยู่แก่พุ่นหลายครับพี่น้อง ครับผมฝากพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามกดดิ่งครับเด้อครับมาเป็นกำลังใจหลายๆครับ เจ้าของช่องนี่เจ้าเดียวกันครับไอ้จักรีนแก้วเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ พอดีช่องนั้น เอ้ยยอด ยอดเวลายอดอันนั้นเพิ่นลดเอาลดเอาผมก็เลยว่าเออ ได้มือถือมาจากลูกสาวแล้วก็เลยว่าสิมัน YouTube อ่ะสิมันเน้นช่องนี้ดีกว่าครับ สิมันเน้นช่องแพรวพราวฟาร์มเกษตรผสมผสานดีกว่าครับ เพราะช่องนั้นเฮ็ดมา เกือบสามปีแล้ว ยังบ่ผ่านสั่งได้ใดกับเพิ่นอยู่ ยอดชั่วโมงก็ลดอ้าลดเอาครับพี่น้องเอ้ย มาสู่ไหมครับพี่น้องมาเริ่มต้น ติดตามกันไหมในพี่น้องครับเด้อเข้ามาเป็นกำลังใจกันให้กันนั้นหลายครับ นี่ปลาคอมา มาคู่กันนะครับพี่น้อง ปลาคอเป็นตัวผู้ตัวแม่ในแม่เนี่ยขึ้นมาจะเป็นจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ นี่ฟ้า อืมทั้งทั้งฝนก็ตกอยู่ครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเลยครับเด้อขออนุญาตเติมน้ำกับทายน้ำให้ปลาให้กบนะครับ ดีครับ เอา ข้างนั้นมาสิ